Some things mustn't be forgotten.
เอาเลยครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ และ
Shadow hunting me.
อยู่กับผมครับสลัด ผัก
I must hurry.
นี่กับเกม Amnesia
My name is Daniel. I live in London at
ก็อยากลองเล่นดูบ้างครับ
Mayfair. What have I done?
ผมว่าจะเป็นหน่วยเล่น เกม horror เองว่าจะแบบ
This is crazy. Don't forget.
อะไรอย่างนั้นเงี้ยผมน่าจะเป็นคนใจกล้าสุดในกลุ่ม นะ
I must stop him.
แบบว่าใจแข็งดวงแข็งอะไรงี้
My name is...
<coughs> ช่วงนี้ก็เจ็บคอตัวร้อนปวดหัวเป็นไข้ คัดจมูกน้ำมูกไหลเวียนศีรษะ
I Daniel.
กระทุ้งแก้มเป็นรอยแผลนิ้วบวม หูตึง ไข่ยานเออไกลนะครับ ตั้งแต่เกมนี้มันเล่นไงวะ ยับอย่างที่ว่าเปิดมาก็เล่นเลยไม่ต้องคงไม่ต้องคิดอะไรมาแล้ว มาถึงก็หลับเลยเนี่ย เที่ยงตื่นมาทำงานกันนี้มาถึงก็หลับเลย อย่างแรกโคนัน <coughs> เขาบอกให้สังเกตทุกร่องรอยครับ มองขึ้นไปก็ชิบหาย หลุดได้จังหวะมาก อะไรวะ เมนโตบีนแอด สวัสดีกด J ดูโน้ต อันนี้เป็นแบบ demo นะครับ อย่างที่ว่า ผมก็มั่วๆมา โหลดมา ไม่มีตังค์ซื้อของแท้ follow the liquid อ๋อบอกให้ตาม liquid ไปครับ ไหนว่า liquid ไอ้สัส <laughs> กลิ่นฟองนี่มันเลือด เป็นไงวะ ในห้องนี้มันมีอะไร ต้องปิดประตูด้วยปิดได้แล้ว อุ๊ Tinder Box โหกูจำได้กูดูพวกพี่ๆเขาเล่นกันบ่อยครับ กูเล่นจนถ่องแท้ลึกซึ้งแล้วกด J เหรอ ไหน ไม่กดของดูเลยวะเฮ้ยช่างแม่ง เปิดดิเปิดเข้ามาแล้วไง <coughs> โหมืดแค่นี้นี่ไม่ได้คัน เฮ้ย โหนี่เรามีนี่ด้วยอะไรวะผักขมใช่ไหมป๊อปอายแดกเนี่ยนี่เรามีผักขม กินแล้วมีพลังอะไรสักทุยไม่ใช่ครับ เอาวางไว้ด้วยกันจะได้โตไวๆนะ สังเคราะห์แสง วางดิวะเฮ้ย เอา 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 มันก็กลัวกันเป็นนะ เฮ้ยอะไรวะ อยู่ก็ง่วง โอ้โหตอนนี้เรามีเพื่อนมาด้วยครับ หัวกะโหลกแมน เอ้ย ใช้ไงวะ เฮ้ย อะไร โอ้ มีพลัง มีพลังนี่เอง เปิดทำไมปิด เออ เสื้อเว้ย แล้วทำไมมันเป็นลายๆวะตรงหน้าจอกูเนี่ย เฮ้ย โอ้โห แม่งใจดีอะ ไม้กวาด ทำไมหน้าจอเป็นลายๆวะ เราทำความสะอาดกัน ไม้กวาด เอาไปด้วย เอาไปด้วย ทำความสะอาดกัน น้ำบนนั่นอะไรวะ บ้า อย่างนี้มันต้องตรวจสอบ อย่างไรอ่ะ นี่ไง ไอ้ฟังเถอะ แล้วทำไมหน้าจอกูลายอย่างเงี้ยวะ ไม่โกงไม่กลัวตายทีกูปิดแล้วตอนเนี้ย อย่าโผล่อะไรมาก็ได้นะ เฮ้ย เอ้ย อะไร ไหน อะไรล่ะ เดี๋ยวดิ อะไร เฮ้ย จะหมอบทำไมวะ โอ้โห แม่งหน้าจอกูก็ กวาด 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 ทำความสะอาด ทำความสะอาด เฮ้ย โห นี่เราเจอลิฟต์ขิดแล้ว ห้องก็ มืดดีจังนะ เก้าอี้ก็ เฮ้ย มันต้องตั้งให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ตั้งไงวะ เอาชิบหาย <coughs> เอ๊ะ กดไงวะ น่าสบายกูแล้ว หนังสือ1เล่ม หนังสือ2เล่ม หนังสือ3เล่ม 3 book ครับ ไอ้ที่นี่ หมุนไงวะ ช่างแม่ง คราวนี้ละ ขวาร้ายซ้ายดี เขาบอกว่าต้องไปเปิดประตู ไม่มีอะไร มันไม่มีอะไรที่เกินความสามารถของ บุคคลที่3อย่างเราได้ครับ เฮ้ย เฮ้ย ไฟห้องนี้เปิดเองด้วยวะ กดแท็บดู ค่าน้ำมันหมด น้ำมันออยล์ โอ้โห ใช้งี้เอง อะไรเนี่ย ไม่เห็นจะมีอะไรน่ากลัวเลยเกมนี้มันช่างผิดหวังเลยเช่นนี้ แล้วหน้าจอกูเป็นไรเนี่ย มาเราต้องพิสูจน์ความกล้าบ้านท้าผีครับตอนนี้ <coughs> ตอนนี้อยู่กับผมครับคุณกายอยากสัมผัสครับ มีเฟิร์นมิลี่ โอ้ ดอกกุหลาบอะไร The Fragrant Taste เขาบอกว่าดอกกุหลาบนั้นสวยงามครับแต่มีหนามไว้แทงคนได้ เอ้ยอะไร
It sure is dark in here.
Yes, and there's a good reason for it.
เนี่ย ใครมาคุยกันมายง มาเย็ดเลยแถวนี้เนี่ย
But you can light the lamp now if you wish.
ฮะ เฮ้ยมึงเอ้ยอะไรเนี่ย
What's the reason for the darkness, that is?
ใครว่าซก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 อยู่เนี่
Stay close.
ย
Be careful not to stray.
อ๋อสเตทอ๋อ
What's the reason?
What the dark ความมืดอะไรยังไง
Why is it so dark?
Pay attention, Daniel.
นี่ยังไงกูแปลภาษาอังกฤษออกวะ
It's important that you keep going straight and make sure not to stray.
กดนั่ง ได้ปะวะ พูดแพร่มอะไรฮะ นี่มันโรงนาโรงเกลือเฮ้ยอะไร เฮ้ย ต้องวิ่งบวกอะนะ ได้ตาม ชะเง้อชะเง้อ ไงวะ เฮ้ย ไหนไหนแดกแดก <coughs> แดกน้ำมัน <coughs> น้ำมันม่วง <coughs> แดกไม่ได้ ที่เนี่ยแดกเฮ้ย แล้วเปิดไฟทำไม ไหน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  เฮ้ย โหไม่เห็นมีมะเขืออะไรเลยไปดีกว่าปะลุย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  จุดไฟนี่กูโดนแน่เลย เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย อะไร กูไปแล้วกูไปแล้วเปิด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  เอาสักตายวะอย่างน้อยก็ต้องเปิดโปงตัวจริง ของมัน มีขาอะไรด้วยวะเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวมา ไหนๆก็มาถึงนี่แล้ว เก้าอี้ กลัวที่ไหนเก่งใจเราโอ้โหประตูฟาดหน้า ปิดปิดปิดดิ ปิด แต่กูหาอะไรวะ ช่างเถอะกูหาไม่ออกก็ มีที่ใส่กบด้วย ก็ผมจะขอ ก็คงให้ดูอะไรแค่นงแค่เนี้ยไม่มีอะไรมากให้รู้ว่าเกมนี้มันไม่ได้กลัวอย่างที่คุณคิดเลยครับ ถ้าคิดจะเล่นคนเดียวนะครับคิดผิดมากครับเอ้ยไหนบอกไม่น่ากลัว ก็อย่างที่ว่าครับมันก็ไม่เหมาะ ไม่เหมาะไม่เหมาะไม่เหมาะ นี่ตอนนี้ผมก็เล่นตอนตีสามทุยเล่นตอน3 ทุ่มครับ อย่างว่าครับผมก็คงจะ จบกันมืดๆอย่างนี้แหละครับ บ๊ายบายครับสวัสดี เชื่ออะไรเนี่ย ครับสวัสดีครับ